Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงสเปคนะครับมือถือของค่าย OPPO นะฮะซึ่งปีนี้นะครับ OPPO เขาน่าจะรุกตลาดมือถือของเขานะครับอย่างเต็มแบบว่าเต็มกำลังนะฮะล่าสุดนะครับมีข่าวหลุดออกมานะครับจากประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับผมก็คือประเทศจีนเนาะว่า OPPO เนี่ยเขามีสเปคหลุดออกมาและได้รับการรับรองจาก ที อี เอ็น เอ เอ นะครับ ซึ่งถ้าเทียบหน่วยงานก็น่าจะประมาณกสทช.บ้านเรานะฮะสำหรับมือถือนะครับผมที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะผมนั่นก็คือ Oppo Find X ไฟว์ Series นะครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็นมือถือนะครับตัวท็อปของฝั่ง OPPO นะฮะ โอเคครับ ถ้าพร้อมนะครับผมก็ไปฟังข้อมูลของ Oppo Find X ไฟว์ Series กันเลยครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับผมที่กำลังจะถึงนี้นะฮะ ก็จะมีงานเปิดตัวสมาร์ทโฟนของเรือธงนะครับจากฝั่ง OPPO นะครับอย่าง Oppo Find X ไฟว์ Series นะฮะ ซึ่งล่าสุดนะครับผมก็ได้มีสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวนะครับเปิดเผยออกมาให้ทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เมื่อไม่นานมานี้นะครับผม Oppo Find X ไฟว์ นะครับผมแล้วก็ Find X ไฟว์ ห้า Pro นะครับผมได้รับการรับรองจาก ที อี เอ็น เอ เอ นะครับในประเทศจีนนะฮะ ซึ่งผมก็บอกเลยนะครับผมว่ามันคือหน่วยงานคล้ายๆกับกสทช.ในประเทศไทยนะฮะพร้อมกับการเปิดเผยให้เห็นถึงสเปคบางส่วนนะครับ โดย Oppo Find X ไฟว์ Pro นะครับผมจะมาพร้อมกับชิปเซตตัวแรงล่าสุดนะฮะอย่าง Snapdragon แปด เจน หนึ่ง นะครับผมขณะที่รุ่นปกตินะครับผมจะมาพร้อมกับชิปเซตตัวอื่นนะครับ ซึ่งคาดว่าจะใช้ชิปเซตของ Dimensity เก้าพัน นะฮะจากค่าย MediaTek แทนนะ พร้อมกับหน่วยความจำนะครับผมที่ให้แรมสูงสุดนะครับมาขนาดที่ สิบหก กิกะไบต์นะครับ ส่วนความจำภายในนะครับผมให้มาสูงสุดถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะฮะ มาพูดถึงหน้าจอการแสดงผลนะฮะสำหรับหน้าจอการแสดงผลใน Oppo Find X ไฟว์ Pro นะครับมาพร้อมกับหน้าจอแบบ AMOLED นะครับผมขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วนะฮะความละเอียดระดับ คิว เอช ดี Plus เลยนะครับ ส่วนรุ่นปกตินะครับผมก็จะมาพร้อมกับหน้าจอที่มีขนาดเล็กลงนะฮะ ส่วนขนาดแบตเตอรี่นะครับผมให้มาขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งคาดว่าจะรองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์นะครับ พูดถึงเรื่องการถ่ายภาพนะครับสำหรับ Oppo Find X ไฟว์ Series นะครับผมมาพร้อมกับกล้องจำนวน สาม ตัวนะครับ แบ่งออกเป็นกล้องหลักนะครับที่ความละเอียด ห้าสิบ เมกะพิกเซลนะครับ ส่วนกล้อง Ultra Wide นะครับความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องเทเล ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่เนี่ยมาพร้อมกับความละเอียด สามสิบสอง เมกะพิกเซลนะฮะ โดยกล้องถ่ายภาพของ Oppo Find X ไฟว์ Series นะครับรอบนี้ก็จะได้รับการพัฒนามากับแบรนด์กล้องระดับตำนานนะครับผมอย่าง Hasselblad นะครับ ซึ่งเบื้องต้นนะครับก็ไม่มีข้อมูลของราคานะครับผมหลุดออกมาว่าจะราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ผมคาดว่าน่าจะ สองถึงสาม หมื่นขึ้นนะครับอย่างไรก็ดีนะครับผมเรานะครับผู้บริโภคก็ต้องรอติดตามดูนะครับงานเปิดตัวของ Oppo Find X five Series นะครับที่กำลังจะเปิดตัววันที่ ยี่สิบห้า นี้นะฮะว่าข้อมูลสเปคต่างๆนะครับผมออปชันเรื่องกล้องหน้าจออะไรนะครับผมจะเป็นสเปคไปอย่างที่ผมได้นำมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหรือเปล่านะครับก็ต้องติดตามดูกันอีกทีนะฮะก่อนจากกันไปนะครับผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและการรีวิวต่างๆในช่องผมนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมบ๊ายบาย